สวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายนีขึ้นมาดอยสุเทพนะคะเพื่อนๆจ๋ามาชมเด้อใครยังไม่ได้มีโอกาสที่มาชมก็ขึ้นมาชมนะคะเพื่อนๆจ๋า เออตอนนี้เขากำลังปรับปรุงนะคะเพื่อนๆปรับปรุงด้วยนี่เห็นบ่นี่โอ้สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆจ๋ายายนีก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรหมดแล้วนะคะ เดินสามรอบนะคะเพื่อนๆจ๋าเออ
ได้ค่ะ
เห็นบ่ สวยงามนะคะ ตอนนี้เขาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงนะคะวันนี้
เป็นบานใหญ่ได้นะคะร้อยเดียวนะคะ
วันนี้วันที่สิบหกนะคะสิบหก กุมภาพันธ์นะคะพศสองพัน สองพันยี่สิบสี่นะคะ วันนี้มา
พ่อผมอยากเข้าไปน้ำ
นะคะ
ข้าวเจ้าอะลูก
สวยงามสวยงามนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสก็มากันเด้อ
ส่วนจ้ารถคงเหมือนได้นะคะ
บ่มีโอกาสก็เบิ่งคลิปเดี๋ยวนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าดูคลิปเดี๋ยวนี้นะ นะคะ
โฟโต้วันฮันเดบาท
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวยงามนะคะ มีทุกที่ทุกทีนนะคะ นี่
อะไรอะไร
ไหว้พระ มีพระทุกทีนะคะ อืมมา ของดีทุกที่นะคะเพื่อนๆนี่ กุบทัวกุบทัวนะคะ นี่เห็นบ่จ้า สวยงามนะคะ สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋า มาชมกันเด้อมีโอกาส ใครยังไม่มีโอกาสก็มาชมคลิปเจนีนะคะ สวยงามนะคะ นี่ดอกไม้สวยงามประดิษฐ์ประดอยนะคะ นะคะนะคะ โอเคนะคะ เราจะออกจากตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ ใส่หัวสักหน่อยนะคะ ขอโชคดีนะคะ โอ้โห นี่ขันเขาสวยงามไหม บาโถเห็นปะ นี่ดูนะคะ สวยงามมากนะคะ เออ สวยแท้ๆ อ่าเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ นี่มีโอกาสมาแล้วในนี้ อยากจะมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่มีโอกาสได้มานะคะ เดี๋ยวเขาเขาเขียนสักหน่อยดิ เออ โอ้ยแม่
ปลามาแล้วของขลัง
没睡。
เขียนหน่อยนะคะ <laughs> เขียนหน่อย เขียนหน่อย นี่เขาก็เขียนซื้อของมังสิ เอามาเนาะ อืม นะคะ แหมเปิ้นเขียน เกาหลีบ้างเนี่ยสงสัย ญี่ปุ่น <laughs> I don't know <laughs> You Chinese หรือ Japan I don't know <laughs> งาน เดี๋ยวเขาจะเขียนสักหน่อยเด้อ นี่ข้อยก็เขียนตรงนี้ก็ได้ปะ โอเคนะคะ ขอให้เฮงโชคดีนะคะ โอเค สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์นะคะ เรามาเราต้องมีสัญลักษณ์นะคะ โอเคนะคะ ไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปลงลิฟต์ เรามีลิฟต์เราก็จะลงลิฟต์ นะคะเพื่อนๆ ลงทางไหนเนาะลิฟต์เพื่อนนะ เห็นปะ โอ้โหเที่ยวมาถึงหรอกเพื่อนๆมันเยอะโพด เดี๋ยวถามเขาว่าลงลิฟต์ทางไหนเดี๋ยวนี้สิลงลิฟต์แล้วเด้อทีเนี่ย เฮ้ยยะยะถอดรองเท้านะคะ คุ้มมากวันนี้มาคุ้มมากนะคะเพื่อนๆจ๋าคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปหนึ่งนะ สุดยอดถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้ได้เนี่ย บนเห็นบ่ สุดยอดบ่ โอเคนะคะคลิปนี้สั้นๆนะคะเพื่อนๆ ลงลิฟต์อย่างนี้บ่ต้องลงละมั้งขาลงมันโอเคอยู่ได้ล่ะ นะ เหมือนกัน